ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะฟิตหุ่นกระชับรูปร่างกันนะคะ เท้าซ้ายอยู่ด้านใน ขวาอยู่ด้านหน้านะคะ ที่กางแขนขึ้นมือบิดไปทางด้านซ้ายนะมือขวาจับที่หัวเข่าซ้ายค่ะมือซ้ายจับที่พื้นค่ะบิด จากแกนกลางลำตัวนะบิดจากเอวอกแล้วหัวไหล่เป็นลำดับสุดท้าย มือซ้ายแค่ประคองนะไม่ใช่มือที่รับน้ำหนักนะคะ มองข้างหัวไหล่ซ้ายเลยนะคะ หายใจเข้า กลับมาตรงกลางค่ะมือขวายังอยู่ที่เดิมค่ะยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ ทีนี้เหยียดข้อศอกซ้ายยืดให้ตึงค่ะเอียงไปด้านขวาค่ะ หายใจเข้าลึกๆพยายามกดเข่าซ้ายติดพื้นให้ได้มากที่สุดนะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว หายใจเข้าขึ้นยกสองแขนขึ้นกลับมาค่ะ หายใจออกปากเป่า เปลี่ยนข้างค่ะ ขวาเท้าขวาอยู่ด้านในเท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าค่ะเอาค่ะ หายใจออกบิดไปทางด้านขวาค่ะวางแขนซ้ายที่เข่าค่ะ วางแขนขวาลงที่พื้น หายใจออกบิดลำตัวบิดจากแกนกลางลำตัวเอวอกหัวไหล่ มองข้ามหัวไหล่ขวาไว้นะคะ พยายามกด หัวเข่าขวาติดพื้นด้วยนะ มือซ้ายวางที่เดิมหายใจเข้าส่ง มือซ้ายวางที่เดิมหายใจเข้าส่งแขนขวาขึ้นหายใจออกเอียงไปทางซ้ายค่ะเอียงเปิด เส้นข้างลำตัวด้านขวากันนะ ค้างไว้3พยายามกด หัวเข่าซ้ายติดพื้นนะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกส่งแขนขึ้น หายใจออกปากออก ทีนี้เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะเราจะทำทางนุศีสนะนะคะ เท้าขวา วางระนาบเดียวกันกับลำตัวเลยนะคะ พับขาขวานะให้ ส้นเท้าขวาติดกับสะโพกเลย หายใจเข้าส่งแขนขึ้น ลำตัวหันไปด้านหน้านะหายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวลงเอามือจับที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ แล้วพับลำตัวลงค่ะผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนขาจะสั่นๆหน่อยนะใครวางศอกที่พื้นได้วางเลยนะคะอยู่ที่ความยืดหยุ่นของแต่ละคนนะไม่ต้องกดดันตัวเองนะ หายใจเข้า ลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้ายกสองแขนขึ้น มือซ้าย วางที่ ต้นขา ซ้ายค่ะ แล้ว เดินมือซ้ายไปหาปลายเท้าซ้ายค่ะวางศอกไว้พื้นได้วางแล้วเอามือขวาจับที่ปลายเท้าซ้ายค่ะ บิดลำตัว มองลอดใต้แขนขวาขึ้นหาเพดาน ค้างไว้ 3 2 1คลายค่ะ หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นค่ะ หายใจออกมือซ้ายไพล่หลังค่ะ หายใจออกพับลำตัวอีกรอบค่ะเอา มือขวาจับที่ ปลายเท้าแล้วพับลำตัวลงค่ะ พับจากแกนกลางนะไม่โก่งหลังในการพับนะค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะส่งสองแขนขึ้นหาเพดาน หายใจออกปากเป่า ลดมือลงค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ ขวาเหยียบซ้ายพับมาค่ะ เกร็งปลายเท้าไว้ด้วยนะให้ขาซ้ายขนานกันกับสะโพกเลยนะ ส้นเท้าซ้ายติดที่สะโพกซ้ายนะคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นหายใจออกพับลำตัวลงใครที่หายใจดียืดหยุ่นดียืดลำตัวลง หา หัวเข่า ผ่อนคลายร่างกายนะ ถ้าวางหน้าผากที่เข่าได้วางนะคะค้างไว้ 3 2 1ถ้าใครฝึกสม่ำเสมอร่างกายจะยืดหยุ่นเพิ่มแต่เข้าท่าได้ลึกขึ้นนะคะ ถ้ายังไม่ลึกไม่ต้องตกใจนะหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะยกสองแขนขึ้นค่ะ หายใจออก มือขวาจับต้นขาแล้วเอียง ยืดสีข้างด้านซ้าย ใส่มือขวาไปจับที่ปลายเท้าและเอาข้อศอกวางที่พื้นส่งแขน ซ้ายไปจับที่ปลายเท้าขวาแล้วบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดานมองใต้รักแร้ซ้ายขึ้นหาเพดานนะหายใจเข้าขึ้น หายใจออกยกลำตัวขึ้น เอามือขวาไขว้หลังค่ะ ส่งแขนซ้ายอ้อมไปจับกับ เท้าขวาอีกรอบค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดาน เอา3 2 1แล้ว คว่ำลำตัวลงพับลำตัวลงวางหน้าผากลงที่พื้นได้วางค่ะ วางหน้าผากที่หัวเข่าได้วางค่ะเหยียดขาให้ตึงนะค้างไว้3 2 1หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นค่ะ หายใจออกก้มตัวพาดลงอีกรอบค่ะ เห็นไหมสองข้างจะไม่เท่ากันนะของทุกคนก็จะเหมือนกันความยืดหยุ่นแต่ละข้างไม่เท่ากัน ข้างไหนยืดมากกว่าก็จะติดพื้นได้เพิ่ม ข้างไหนได้น้อยกว่าก็จะโก่งๆนิดนึงก็จะ ไม่ติดพื้นหายใจเข้ายกสองแขนขึ้นหายใจออกคลายมือค่ะ ทีนี้เหยียดขาสองข้างไปและขยับหัวเข่าซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะ หายใจเข้าวาดแขนสองคน หายใจออกพับลำตัวพับจากแกนกลางลำตัวนะ หายใจเข้าแปะแปะหายใจออกพับลำตัวลง จับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ ไม่จำเป็นต้องจับถึงเท้านะคะจับหน้าแข้งจับตรงไหนก็ได้นะจับข้อเท้าจับหน้าแข้งเอาเท่าที่รู้สึกไหวนะ พยายามให้หัวเข่า ติดพื้นนะไม่งอเข่านะ หายใจเข้ายกมือเท้าสูงหายใจออกคลายค่ะไม่ต้องกดดันนะว่าต้องเอามือจับปลายเท้าได้เอาเท่าที่สรีระหรือร่างกายเราไหวนะคะอย่ากดดันตัวเองมากไปนะคะ ขยับแขนขยับขา ก่อนจะไปท่าต่อไปเนาะให้พักสักครู่ท่านี้สักครู่ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น หายใจออกปากเข่า คลายมือลง กอดเข่าค่ะแล้ว นอน โยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลงก่อนได้นะ ทีนี้ นอนคว่ำลงค่ะ วางข้อศอกและหน้าเดียวกันกับหัวไหล่นะ ประสานนิ้วมือทั้งสี่เข้าหาค่ะ จิกเท้าสองข้างที่ด้านหลังค่ะหายใจเข้า หายใจออก แล้วยกสะโพกขึ้นนะปึ๊บเขม่าท้อง มือประสานกันไว้นะจะได้ช่วยน้ำหนักรับน้ำหนักเพิ่ม เท้าแยกห่างกันกดสะโพกนะ แล้วเราจะ กดสะโพกลงนะไม่โด่งสะโพกนะแล้วกดสะโพกแตะพื้นซ้ายขวานะ1 2 3เกร็งหน้าท้องไว้4 5 6 7 8 9 10กลับมาตรงกลางขาค้างไว้3 2 3เกร็งท้องยืดอกนะ4 5วางเข่าลง พับลงมาค่ะ วางข้อศอกลง วางเท้าหลังเท้าลงกับพื้นค่ะ แล้ววางน้ำหนักที่ มือค่ะ ท่าจระเข้นะ พักในท่านี้สักครู่ค่ะ ทำไว้สัก 3-5 รอบลมหายใจค่ะ ทีนี้ ลดตัวลงนอนราบค่ะ นอนราบก่อน ทีนี้นะคะวางพื้นค่ะ มือประสานกันด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออกยกลำตัวขึ้นยกขาขึ้นค่ะพยายามกด นิ้วโป้งให้ติดกันนะ นิ้วโป้งเท้าสองประกบกันให้ติดกันไว้ คลาย พักค่ะลดตัวลงค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน หายใจเข้า ยกขา ขวาตั้งเข่าขวาขึ้นค่ะแล้วเอา ขาขวาข้ามหัวเข่าซ้ายเลยค่ะส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานหายใจเข้าหายใจออกเอาแขนซ้ายขัดหัวเข่าค่ะ บีบลำตัวมองข้ามหัวไหล่ ขวาไปค่ะ ค้างไว้3 2 1คลายค่ะเปลี่ยนข้างนะคะ ตั้งชันเข่าซ้ายขึ้นแล้ว ค่อมหัวเข่าขวาไปค่ะก้าว วางเท้าซ้ายติดพื้น ส่งแขนซ้ายประคองไว้ด้านหลังค่ะแขนขวาส่งขึ้นหาเพดานหายใจเข้าหายใจออกเอาศอกขวาขัดหัวเข่าซ้ายค่ะหายใจเข้าหายใจออกบีบลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ ค้างไว้3 2 1คลายค่ะ กลับมาที่ท่าเหยียดอีกครั้งค่ะ ขวาคู่เท้าซ้ายค่ะ แล้วหายใจเข้ายกสองแขนขึ้นยกสะโพกขึ้นเหมือนมีเก้าอี้ให้เรานั่งเลยนะ ใครที่ก้นแอ่นม้วนก้นกบเขม่วท้องค่ะ ค้างไว้ค่ะ เขม่วท้องยืดกบนะคะ หายใจเข้า เหยียดขาขึ้น ลำตัวตรง แล้วลดมือลงค่ะ ทีนี้ทำอีกรอบนะประนมมือขึ้น เปิดหน้าอกขึ้น ดันสะโพกไปด้านหลัง แล้วพับตัวก้นลงค่ะ ยกลำตัวขึ้นหายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะ ทีนี้ ก้าวเท้าซ้าย ไปด้านหลังค่ะครึ่งหนึ่งนะเราจะไม่ได้ลงพื้นแล้วนะ เราจะทำ Warrior One นะ เรายกลำตัวขึ้นมา ไม่ต้องไกลมากนะ เอาที่เรารู้สึกยืนสบายเท้าซ้าย 45 องศานะแล้วส่งแขนขึ้นกางแขนออกค่ะ ยกสะโพกลงนิดนึงเหยียดขาซ้ายให้ตึงมองงอเข่าขวาไว้ค่ะ มองไปตามปลายมือขวาค่ะท่าหน้าทบสองนะ หายใจเข้า หายใจออกเอียงตีกลับค่ะเปิดหน้าอกยืด แขนซ้ายแตะที่ หัวเข่าซ้ายค่ะ กดเท้าซ้ายแล้วยืดไปหามือซ้ายนะมองตามมือขวานะ กลับมาตรงกลาง ทำแบบนี้สัก3 รอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยืด reverse ไปค่ะ หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า ขาฟิต firm แน่นอนท่านี้ ดึงตัวกลับมาค่ะ ลดมือลงค่ะเท้ากว้างไปขยับดึงกลับมาได้เป็นท่าตีโกนนะ ขออนุญาตหันสะโพกให้ดูนะกางแขนค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า แล้วค่อยๆยืดแขนซ้ายให้แขนขวาไปเหมือนมีใครมาดึงแขนขวานะแล้วยืด จับที่ข้อเท้า ขวาค่ะส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน ให้รู้สึกยืดถึง สีข้างซ้ายนะ ท่าตีโกนนะคะเข่าไม่งอนะ ดันหน้าอกเหมือนเรามีกำแพงให้พิงนะ ไม่คว่ำหน้าอกลงนะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้ย่อเข่าซ้ายไปอยู่ในท่านักรบสองค่ะ หายใจเข้าหายใจออกย่อเข่าซ้ายมองไปตามมือซ้ายนะ ถ้ามันกว้างไปขยับเข้ามานะขาค่ะ จะได้ทรงตัวได้หายใจเข้าหายใจออก วัดมือซ้ายขึ้นหาเพดานมือขวาวางที่หัวเข่าซ้ายค่ะ หายใจเข้าขึ้น3 รอบนะหายใจออกยืดกลับมาตรงกลางหายใจเข้าขึ้น reverse ค่ะ ครั้งที่2แล้วนะ อีกครั้งสุดท้ายค่ะหายใจเข้าค่ะหายใจออกตีกลับ reverse นะ หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เหยียดขา ซ้ายและขยับเท้าเข้ามาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะ แขนยังคงกลางอยู่นะแล้ว ส่งลำตัวไปทางซ้ายเหมือนมีใครมาดึงแขนซ้ายแล้วค่อยๆ เอามือซ้ายจับข้อเท้าซ้ายส่งแขนขวาขึ้นหาไปแล้ว ดันหน้าอกไปด้านหลังเหมือนมีกำแพงให้เราพิงนะ เอาไว้3 2 1หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะเอามือจับเอวค่ะบิดปลายเท้ากลาง 45 องศาค่ะ แล้วย่อเข่าค่ะ หัวเข่าไม่หุบเข้าด้านในนะดันหัวเข่าออกนะ พนมมือ ให้เหลือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งไว้นะคะ ประกบมือเหลือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งไว้ แล้วส่งแขนขึ้นแล้วพร้อมกับยกลำตัวขึ้นนะอย่างนี้คือหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะลงนะ อย่างนี้นะนับหนึ่งนะ ขึ้น ลง นี้นับสองนะ ขึ้น ลง เราประทับต้นขากันนะ ลง ขึ้น ลง ขึ้นใครจะทำสัก5 ถึง 10 ครั้งได้เลยนะลง ขึ้นครั้งสุดท้ายค่ะคลายค่ะ ทีนี้ค่อยๆนั่งลงเอียงสะโพกไปทางด้านซ้ายค่ะ กางมือออก หายใจเข้ายืดหายใจออกค่อยๆพับตัวลงค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกปากเป่า ใครวางหน้าผากที่พื้นได้วาง วางแค่ส้นเท้าขวาที่พื้นนะไม่ต้องวางลากเท้าลงนะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา แล้วนั่งลงที่พื้น บิดปลายเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ มือ จับที่ข้อเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น หายใจออกเอียง วางศอกขวาลงที่พื้นได้วางนะคะแล้วเอียงลำตัวไปจับปลายเท้าขวาค่ะบิดลำตัวมองข้างหัวไหล่ซ้ายค่ะ เอาไว้3 2 1คลายค่ะ ใครอยาก challenge ตัวเองนะเอามือ จับข้อศอกฝั่งตรงข้ามแล้วยกลำตัวเปลี่ยนข้างหรือใครจะขึ้นปกติก็ได้นะ หายใจเข้า กางแขนออก แล้วค่อยๆพับตัวลง เราไม่ต้องลงได้เยอะก็ได้นะเราแค่อยากยืดเส้นใต้ขานะเอาเท่าที่ไหว ได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ ส้นเท้ายังติดพื้นทั้งสองข้างนะไม่ยกลอยนะ หายใจเข้าดึงตัวกลับค่ะ หายใจออกนั่งลงค่ะ เหยียดปลายเท้า ขวาชี้ไปด้านหน้าค่ะ มือขวามือซ้ายวาง ด้านหน้าขา ซ้ายค่ะแล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆเอาศอกซ้ายวางที่พื้นได้วางวางไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วส่งแขนขวาไปจับที่ปลายเท้าซ้ายแล้วบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไว้ค่ะค้างไว้3 2 1สังเกตไหมว่าสองข้างเราจะลงพื้นได้ต่างกันเห็นไหมข้างซ้ายจะสามารถเอาศอกวางพื้นได้แต่ข้างขวาวางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ นี่เอามือขวาวางที่พื้นด้านหลังค่ะ ทีนี้เหยียดขาไปด้านหน้า ขยับขาแล้วสักครู่ นอน โยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลงก่อนได้นะ ทีนี้ สองข้างหน้าลำตัวกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ ผ่อนคลายกระดูก ส่วนหลังกันนะ สโลดาวก่อนเริ่มฝึกนะ ย่ามือจับที่ ใต้ข้อพับขาแล้วยกลำตัวกลับขึ้นมา เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ